ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เห็นเบลในลุคที่แบบว่า luxury มากๆเลยนะคะ สวยหรูดูแพงนะคะ ซึ่งโทนสีนะคะ เป็นโทนสีเบอร์กันดี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาปากนะคะ ก็ซึ่งดู match กันมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าลุคนี้มีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะเบลจะใช้รองพื้นของ Covermark ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Foundation Liquid นะคะ เป็นรองพื้นเนื้อ Liquid นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะให้การปกปิดที่เรียบเนียนแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยจะเบาสบายไม่หนักผิวและเกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนียนกริบเลย รองพื้นชนิดน้ำนี้นะคะ ใช้ของเหลวที่ได้จากพืชธรรมชาติเป็นส่วนผสมแทนน้ำค่ะ จะช่วยบำรุงผิวเราให้ชุ่มชื้นกระชับรูขุมขน และปรับผิวเราให้เรียบเนียนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีการป้องกันจากรังสี UV นะคะ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดกระและจุดด่างดำค่ะ เราก็เกลี่ยรองพื้นของเรานะคะ ให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ซึ่งเกลี่ยง่ายมากๆตามที่เพื่อนๆเห็นกันเลยค่ะ รองพื้นตัวนี้นะคะยังเหมาะกับผู้ที่มีผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสมนะคะ เพราะว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ ไม่ทำให้เราเหนอะหนะหน้า แล้วก็ไม่รู้สึกแห้งตึง เพราะว่าความรู้สึกที่เราใช้นะคะ ก็คือบางเบาสดชื่นและเรียบเนียนค่ะ จากนั้นนะคะเบลก็จะใช้ Etude P101 Stick นะคะ มา contour ที่กรอบหน้าค่ะ แล้วก็สันจมูกด้วยนะคะ เพื่อให้ดั้งเราดูเป็นสันมากขึ้นค่ะ คิ้ววันนี้นะคะใช้ของ Intuit Eyebrow Liner นะคะ ตัวนี้นะคะเขียนดีมากๆเลยค่ะ งานตาวันนี้นะคะ เบลใช้ Kylie The Burgundy Palette ค่ะ สีแรกนะคะ ชื่อสีว่า Burgundy ก็จะเอามาขัดที่เบ้าตาเลยค่ะ และสีต่อมานะคะใช้สีบริกนะคะ ก็จะเอามาคัดไปที่ชั้นตานะคะ เพื่อให้ดวงตาเรามีมิติมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะใช้สีดูไบนะคะ เป็นสีเบอร์กันดี้ที่มี shimmer นะคะ จะทำให้ตาเรานะคะ ดูวาวๆสวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะใช้สีที่ชื่อว่า Naked นะคะ เป็นสีเหมือนสีไฮไลท์นะคะ มาทาที่หัวตาค่ะ แล้วก็จะใช้สี Brick นะคะ มาเชื่อมหางตาจนถึงกลางตาค่ะ อายไลเนอร์วันนี้ใช้ของ Heroine Make Eyeliner นะคะ ตัวนี้ให้สีที่คมชัดมากๆ ก็กรีดนะคะ วิงหางขึ้นมา ไม่ต้องสูงมากนะคะ แล้วก็ทาชิดขนตาเลยค่ะ จากนั้นก็มาติดเทปตาสองชั้นกันนะคะ วันนี้ใช้ของ Hello Eye Tape ค่ะ ขนตาวันนี้นะคะ ใช้ของ Cosluxe นะคะ เบอร์ 103 ค่ะ มัสคาร่านะคะ ก็จะใช้ของ L'Oreal นะคะ ตัวเดิมตัวโปรดเลยค่ะ งานแก้มวันนี้นะคะ ใช้ Tarte Brush Palette ค่ะ เป็น Palette 10 หลุมนะคะ ก็จะใช้สี Iconic นะคะ ทาบริเวณช่วงโหนกแก้มค่ะ แล้วก็จะใช้สีที่ชื่อว่า Crafty นะคะ มาไฮไลท์ที่สันจมูกนะคะ แล้วก็บริเวณโหนกแก้มค่ะ หน้าผากนะคะ ริมฝีปากนะคะ แล้วก็คางค่ะ ลิปสติกวันนี้นะคะ ใช้ของ 4U2 นะคะ สี Fionalita นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสีของพี่สาย เป็นสีที่สวยมากๆ ชอบมากนะคะ เป็นสีโทนเบอร์กันดี้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเซตทุกอย่างด้วยแป้ง Chanel Loose Powder ค่ะ
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะงานผิวของเบลนะคะ ก็ต้องขอมอบความดีความชอบทั้งหมดเลยนะคะ ให้กับรองพื้นตัวนี้ค่ะ Covermark Essence Foundation Liquid นั่นเองนะคะ ซึ่งรองพื้นตัวนี้นะคะ confirm เลยนะคะว่าดีจริงๆนะคะ ซึ่งเบลก็ได้บอกคุณสมบัติไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจสามารถหาซื้อได้ที่บูธของ Covermark ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ วันนี้เบลก็ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย